สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จุงนะครับ
ดังนะครับ
พวกเราสองคนนะครับก็อยู่ในโครงการคนหล่อขอทำดีปี 16 ครับ
ครับผมซึ่งเป็นคอนเซปต์ Happy Giving นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเราอ่ะจะมาวาดรูปแล้ว paint เสื้อกัน
อ่า
ครับผมเพื่อที่จะไปประมูลเนี่ย
คุณ อ่า
รู้ไหมประมูลเพื่ออะไร
ประมูลเพื่อไปสมทบทุนการปฏิบัติภารกิจของพวกเรานะครับผม
ใช่ครับผม
งั้น
เริ่มกันเลยดีกว่า อันแน่
นี่นะครับผมผลงานของพวกเราทั้งสองคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงครับสวยไหม
สวยไหมครับนี่หัวใจสองดวงนะฮะ
สวยไหม ก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผมใครที่อยากจะประมูลนะครับผมเสื้อที่พวกเราสองคนวาดกันนะครับก็สามารถเข้าไปประมูลในที่sudsapda .com เลยครับ
ครับผมขอฝากด้วยนะครับผมโปรเจกต์คนหล่อขอทำดีปี 16 นะครับผมหรือว่า Happy Giving นะครับผมติดตามได้ที่สุดสัปดาห์เลยครับผม